มะปรางจ้า ถึงฤดูใกล้ฤดูมะปรางแล้วพี่น้อง ซื้อมา อยากกินพี่น้อง อยาก อันเห็นนี่แล้วนึกถึงเจ้าของสมัยนั้น ไปหาซื้อผลไม้อะ ไปบีบมะปรางเขาพี่น้องเอ้ย เขาด่าเอา อันคนอีหยัง คนสุพรรณบ่ตอนนั้น มาก็บีบเอา บีบเอา เพิ่นว่า <laughs> บ่รู้ว่าเขาซื้อมะปรางเขาบ่ให้บีบนะ คันบีบแล้วมันสิซ้ำบ่นะ แซ่บพี่น้อง หวาน หล่อนเม็ด หล่อนเม็ด แต่ว่ามันสิมีลูกใหญ่ เขาเอิ้นอิหยัง มะยงชิดบ่ อันนี้ก็เอิ้นมะปรางบ่ อันนี้มะปรางหรือมะยงชิดเนาะ อันนี้แหม แต่ว่าแม่ค้ามันว่ามะปรางว่านะ แต่บางคนว่ามะยงชิด มันสิเป็นจั่งใดพี่น้อง แยกบ่ออก แต่ว่ามะยงชิดมันสิใหญ่เนาะ แต่นี่ลูกมันประมาณนี้แหม ลูกมันใหญ่สงสัยมะปราง ผู้ใดฮู้ก็เม้นมานี่เด้อพี่น้อง มะปรางหรือมะยงชิด นี่พี่น้อง บ๊ายบาย